ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ และเรามีการ live stream เกมทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา สองทุ่มที่ twitch dot tv slash catshalbet อย่าลืมไปตามกันด้วยนะคะ คำเตือน ช่องนี้อาจมีการใช้คำพูดที่หยาบคายแล้วก็วีนแรงด้วยนะคะ ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ควรมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำ ถ้าพร้อมแล้วรับชมวิดีโอให้สนุกค่ะ อืม ต้องฆ่าเมฟอร์จูนเท่านั้น นั่นแหละ ฆ่ามัน โอเค อ่ะ อ่ะ กระโดดเก่งอีดอก ฆ่ามัน ใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละฆ่ามัน อืม ฉันว่ายังไงลีซินก็ต้องมาข้างล่างแน่นอน โอเค มันมาเยอะด้วยแหละ ไม่ใช่แค่ลีซิน มาเต็มเลยจ้า ตายซะ ตายซะ โอ้ หนีหมดเลย โอเค ฉันได้ key item ละ อีทันเดอร์น่าจะยังไม่ได้นะ คือชีไม่ได้ออก mythic ก่อน แน่นอน เพราะชีขึ้นเป็นเลือดอันเนี้ย ตายไปซะ พอดีว่าฉันมีเลไลอะนะ ไม่ต้องเดินจ้า ฉันก็ต้องไปอยู่ ไปไหนแล้วอะ อ๋อ ฉัน slow มันอยู่ ฉัน slow มันอยู่ ฉันล็อกมันอยู่ เลิศ ulti ฉันอีกนิดนึงจะมาแล้ว อืม ฉันล็อกมันอยู่ ulti ฉันอีกหนึ่งวิ โอเค โอ้ my god โอ้ ฉันล็อกมันอยู่ ฉัน slow มันอยู่ ฉันยิงมันอยู่ โอเค เลิศ ต่อไปเราจะขึ้นเป็นอ๋อ เลิกตอแหลได้ละ เลิกตอแหลได้ละ
เลิกตอแหลได้แล้ว
อีดอกนี่ ไม่ให้กูกลับดีๆเนาะ คามิลจะไม่ยุ่งกับฉัน คามิล ฉันเล็งมันอยู่ ulti ยี่สิบ อ๋อไม่โดน กัดมันตายโลดเอลี่ อืม อีกในเผาไปเลย เลิศ เอ๊ะ ฉันรู้สึกว่าอีหิน อันนี้ของอีทันเดิลมันกันซีนรีซินนะเนี่ย มันกันซีนเพื่อนตัวเองนะว่าอีหินอ่ะ เออเดี๋ยวฉันจะ ulti ใส่ไปนะคะ อ๋อฉันน่าจะใส่อีกข้างหนึ่ง คือฉันกะอยู่ว่าฉันจะกดใส่ข้างไหนระหว่างซ้ายกับขวาอีดอก อย่ามาตามกูค่ะ กูมีสโลค่ะ เอ้ย ยังอยู่อีก อะไรเนี่ย ฉันว่าอีคาเมลฝั่งนู้นแบกได้เลย อึดมากอะ อีคาเมลอึดมาก คาเมลอึดมาก ทำไมไม่ออกกัน โอ๊ย ไม่น่าถีบเลยอะ คือฉันกะจะล็อกขามันอะแค่มังกรเราสามตัว อุ้ย what the fuck เลิศ เลิศ เออ มันต้องแบบนี้ ระวังอีลีซินมาลงมาสมัยนะ นี่ไง เอ๊ะ แต่ก็ตายหมดแล้วอะ เอาไปทำไม <laughs> มีใครถือได้ มีฟอร์จูนคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ เออ แล้วไงอะคะแค่มังกรครบแล้ว เราต้องรีบจบนะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน ถ้าสมมติว่ามันเกิดเอลเดอร์ขึ้นแล้วมันลาดได้นี่คือเราจะจบแทน What อีดอก อ๋อ มันจะเอามา combo กันอย่างนี้สินะ ทันเดิล มิฟอร์จูน อีกคนมา slow อีกคนหนึ่งกด ulti ใส่อย่างเงี้ย โอเคเลิศ อ่า โอเค เลิศ โอเค ตีบ้าน ตีบ้าน ตายซะ อืม ดันจบได้เลยนะฉันว่า ฉันจะดันจบ ฉันไม่สนใจใครสู้อะไรกันตรงไหน ฉันไม่สน ฉันจะดันจบ
Um, child. Anyway, so.
อืมนั่นแหละ ฉันไม่สน ฉันจะดันจบ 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 ฉันจะดันจบ
ปัดสวย
ฉันจะดันจบ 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 โอเค ชนะแล้วค่ะ เกมแรกโอเค
Um, child. Anyway, so.
วัยรุ่นอาเคนเริ่มเลยอืม
แอร์นะอุ๊
เย้สลาดได้ค่ะ กุลาดได้ค่ะ มังกรไฟด้วยนะคะ คือฉัน คือฉันแบบคิดอยู่ในหัวอยู่แล้วแบบฉันทำได้แน่นอน แล้วมันก็ทำได้จริงๆเอ้ยอีนี่อะไรเนี่ย ฮะ อะไร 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 เออ ตีมังกรไปสิ มายุ่งอะไรกับคนแอบอยู่ข้างหลังเนี่ย เออ ไม่รู้จากที่จากทาง ตีมังกรก็ตีไป เดี๋ยวกูจะรอลาดเนี่ย หาเรื่องใส่ตัวฉันว่าทีมฉันตายเยอะมากเกินไปละ ฉันจะพยายามเป็นหนึ่งคนที่ไม่ตายตามแล้วกันนะ ฉันจะพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดแล้วกันนะ อยู่ใน position ที่ถูกต้อง ฉันต้องวิ่งละโอ้ยไม่ต้องไปสนใจลิฟต์หรอกอีดอก มันชนป้อมเดี๋ยว creep ก็ตีตายแล้ว มาเอาคิวก่อนเนี่ย เนี่ยเห็นปะ ป้อมไม่แหกอยู่ดีแหละอีดอก นะคะ นะคะ เวนอยู่แถวเนี้ย นี่ไง นี่ไง ก็ล็อกขาเวนไปเลยสิคะอุ๊ยแรงอยู่ โอ้เวกเวกอืมอ่ะฮิวให้ค่ะฮิวให้ฉันว่าบิลนี้มันมัน คือเรื่องราวดีๆนะ ฉันไม่จำเป็นต้องมี mythic เลยด้วยซ้ำอ่ะ ฉันมีแค่เลไลฉันก็แบบทำเรื่องราวดีๆได้หลายอย่างแล้วอะตอนนี้ฉันต้องได้ S หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ ฉันมั่นใจเลยอุ๊ย โอเค เนี่ยเมื่อกี้คือฉันหยุดการเคลื่อนไหวไซรัสนะ เลยทำให้อีไซรัสเสียจังหวะแบบนึงอะเราแบบฉันก็โลให้ไคสะแล้วไคสะก็แบบฆ่ามันได้ต่ออะ ฉันว่ามันเก๋มากเลยอะเลไลอะจบได้เลย จบได้เลย เนี่ยฉันได้ S ลบเซราฟีนอะคือฉันมั่นใจว่าฉันได้แล้วฉันก็ได้จริงๆ เพราะว่าฉันฉ่ำ Black Shield หมดละ ก็คือฉันออกอันนี้มา ฉันทลาย Black Shield มอร์กาน่าได้เลย มันจะหาทางโดดใส่ mage อะมองออกเลย นี่ไง เลิศ เลิศ เอ๊ะ ได้คิวเฉยเลย กลางเรา position ดีเวอร์ อ่า ตายไปเลย อีดอก ไม่ได้บอก position ดีเวอร์ ขิดไปเลย ขายขำตัวเองเวอร์ อีดอก เลิศ ulti ฉันสวยนะ slow slow เลิศ นะคะ บึมเฮ้ย มันซอนยากอุ้ย โอเค เป็นอีอ้วนบาง ulti จริงให้เลยดิ มาสฮาเผาเรา slow โอเค ลิซาด้า ulti ไปละ อีดอก ulti กลับถึงลิซันด้านะเมื่อกี้ ulti ไม่มีนะ อืม โอ้ยขีดหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย slow slow ignite ใส่ไปเลยแรงๆเลิศๆอืม อ่า คิว เอส เอส หรอ ฮะ <laughs> โดนชามอยู่ดี ซี ซี เรามันหนาเนาะ โอ้เวโก้โดนเนาะ ไม่ตายจ้า มีโลความสวย โอ้ย อีนี่ โอ้ย อืม นี่ Imperial Charm ฉันว่าฉันแรงมากเลยเนี่ย <laughs> ตายแล้ว โอ๊ยโอ๊ยไม่นะ ไม่นะ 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 วู้โอ๊ยไม่นะ เลิศเออเลิศแย่ชนะอีกละเอสเซราฟีนเออมันฮิวอ่ะ โอ้ยเกือบสวยละ คือมานาฉันไม่มีอะเมื่อกี้ ถ้ามีมานาอีดอกตายหาหมดเนี่ยแหละ อืม ตายไปให้หมด ฮะฮะอุ้ย ฉันดักอีเมลอยู่ข้างหลังน่ะ เอ้ย อีเมลจะตายแล้วอะไรอ่ะ งงเวอร์โอ้ยถ้าใส่อย่างนี้ skill skill ใส่ข้างหลัง skill ใส่ข้างหลังอ้อยฆ่าได้อยู่ละ ตายไปซะ อืม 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 โอ้ย ไม่ละอีดอกตายไปซะ ตายไปซะเฮ้อเฮ้ออันติอีกสิบโอเค นี่ค่ะ วิ่งมาทำอะไร มีเลไลค่ะฉันว่าฉันกันซีนลำมัดได้ดีเลยเนี่ย ออกเลไลอ่ะ กระโดดเลยวะอืมอืม สวยมากโอ้ยล็อกไม่ถึงวะเอา อ๋อ
Oh my god!
มาให้หมด ค่ะ
What is that?
มาให้หมดค่ะ มาให้หมดค่ะ เปิดไฟสวยมาก เปิดไฟสวยมาก คือแบบสวยมาก ฉันชอบมากเลยอะ คือเมื่อกี้คือแบบ มันคือความสวยของฉันอะแบบ อ๋อ ฉันสวย ฉันสวย you know I'm สวย ชีออกตัดฮิลมานะ ซึ่ง อืม ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆมากเลยนะ เพราะมันไม่ได้ฮิล มันไม่ได้ไปตัดใครอะ นี่ค่ะ Oh my god Oh my god อีกแล้วว่าคือแบบ อีกแล้ว อีกแล้วคือแบบ Oh my god ละมัดเกิดแล้วนะ
ปัดสวย
โอเคฉันฆ่าได้ Unstoppable กันซีนค่ะ เรามาจะวิ่งใส่หรอ เอาจริงนะ ถ้าเซราฟีนไม่มีเลไลคือตบแรงมากเลยนะ ตุบแรงมากเลยนะ ช็อตเมื่อกี้คือมีฟอร์จูนโดนแบบทอนไปละ โดนหม่งใส่ไปละ เออ ฉันไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้มั้ง ฉันไม่ต้องกดอะไรให้ก็ได้มั้ง หวานมาก แป๊บนึงนะ ฉันกำลังไปช่วย เย้ อืม เรียกมาตบ เกรฟก็เกรฟเพอะ แล้วมันสไลด์หนีได้ไหมล่ะ เกรฟเหรอ เย้ โอ้ย S บวกเซราฟีนเลยอ่ะ เก๋มาก